โผล่มาเพื่อนนัดเดียวเออจะยิงแบบ hip fire ไม่ได้นะหรือว่าแบบไม่เล็งไม่ได้ไม่ขึ้น scope ไม่ได้นะเท่าที่ผมลองมามันจะยิงไม่โดนเลยนะฮะลองมาแล้วบอกยากมากถ้าไม่ถ้าไม่ขึ้น scope นะไอตัวเมื่อกี้ที่ยิงผมอยู่ไหนเพื่อน อยู่นี่ใช่ไหม ตาย ว่าไงพี่ชาย แม็กสี่สิบห้าบอกเลยว่าคล่องตัวจะจัด เราดันสุดเราดันสุดอยู่ ระยะนี้คุณหมอจะว่ากับผมเหรอคุณหมอ ตายไปเยอะระเบิด เพียบเลย โอ้ไม่ไหวแล้วเยอะมากต้องวิ่งใส่แล้วข้างบน ตายไปเพื่อน ตายไปตายไป นี่แหละ ซี ไอ แบบปรับใหม่ ยิงแบบเดือดๆครับผม อีกหนึ่งปืนในตำนานที่เรียกได้ว่าโคตรพ่อโคตรแม่เก่งใน Delta Force ครับสำหรับ CI สิบเก้า ครับซึ่งในส่วนของ patch ล่าสุดนะครับบอกเลยว่าเป็นปืนที่เรียกได้ว่าโคตรกากและหลายคนไม่ชอบมากเพราะว่าถูก nerf ในส่วนของแรงดีดไปด้วยนะครับปืนในตอนนี้นี่คือเซตเนี้ยนะที่ผมให้ดูเนี่ยคือเซตสายซิ่งเมื่อซีซั่นที่แล้วนะครับมาดูว่าปืนมันสายขนาดไหนอ่ะผมจะเน้นคุมแบบกดลงนะครับปกติผมเล่นเลยดูนะฮะ เห็นไหมครับว่าปืนมันส่ายแบบมั่วมากนะ เนี่ยปืนจะส่ายซ้ายขวาเยอะมากก็เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งปืนที่นะตอนนี้เล่นยากมากครับผมแต่จะบอกว่าในซีซั่นใหม่นี้มีของแต่งใหม่ที่เรียกได้ว่าทำให้ปืนเนี้ยกลับมาเทพได้เหมือนเดิมซึ่งวันนี้ผมแต่งใหม่มาจนเรียกได้ว่าเทพแล้วอาจจะแต่งยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เปิดใจ gongza เลยครับ
และก่อนที่จะรับชมคลิปครับใครที่กำลังมองหาร้านเติมเกมครับผมขอแนะนำ Termcodegame บริการเติมเกมมือถือเกมออนไลน์เปิดให้บริการมากกว่าสามปีสะดวกปลอดภัยแน่นอนครับและก่อนซื้ออย่าลืมใส่โค้ด ที จี บี ดี สองศูนย์สองสี่ เพื่อรับส่วนลด สามเปอร์เซ็นต์ สูงสุดถึงห้าสิบบาทก่อนจะซื้ออย่าลืมใส่กันด้วยนะครับและตอนนี้ครับ Delta Force นะครับเปิดให้เติมผ่านทาง Termcodegame แล้วครับสำหรับใครที่สนใจครับโดยแบบผ่านทางแพลตฟอร์ม Steam ครับเพียงแค่ใช้ ยู ไอ ดี ก็สามารถเติมได้เลยครับและก็ในส่วนของใครที่เล่นทางเซิร์ฟ Garena ครับใครล็อกอินผ่านเฟซสามารถจัดได้เลยนะครับก็โปรโมชั่นตามนี้เลยถูกกว่าเติมเองแน่นอนครับและนอกจากนั้นนะครับยังมีบริการเติมเกมให้เลือกอีกหลายเกมครับไม่ว่าจะเป็น อาร์ โอ วี Valorant Call of Duty Warzone และเกมอื่นอีกมากมายครับและฝากกันไว้ด้วยนะครับสำหรับ Termcodegame ครับบริการฉับไวใส่ใจลูกค้าทักหาเพจ Termcodegame ได้เลยลิงก์อยู่ใต้ description ครับอย่าลืมใช้บริการกันนะครับ
เรียกว่าเป็นอีกหนึ่งปืนที่เทพซ่ามากๆซึ่งใน patch นี้ต้องบอกไว้ก่อนว่ามันมีอุปกรณ์ใหม่ล่าสุดนะครับอ่ะในส่วนของเซตที่ผมแต่งมานะครับก็จะเป็น Loadout ตัวนี้นะครับผมอ่ะผมใส่เลยอ่ะแล้วก็จะเปิดในส่วนของ loadout ไว้ให้ด้วยเดี๋ยวแชร์ให้นะครับใครที่อยากเล่นตามนะครับผมซึ่งในในต้องพูดก่อนว่าในใน patch ก่อนๆเนี่ยผมแต่งปืนเนี้ยจะเน้นในส่วนการ control เป็นหลักเพราะว่าปืนมันแทบจะดีดซ้ายดีดขวาน้อยมากแต่ว่าใน patch ล่าสุดเนี่ยปืนดีดซ้ายดีดขวาน้อยเยอะมากแล้วก็ปืนเกือบทุกกระบอกเนี่ยจะเล็งช้าลงดังนั้น สี่สิบสาม เนี่ยถือว่าน้อยแล้วในใน patch ก่อนๆที่ผมเคยปรับไว้เนี่ยสามสิบห้า นี่คือเล็งแทบจะไม่ไม่ไม่ขยื่นเลยผมเลยมาแต่งใหม่เป็นแบบนี้ครับนี่เป็น control หกสิบสี่เล็ง สี่สิบเก้า แล้วก็ stability หรือว่าไอเล็งแบบซ้ายขวาความนิ่งในซ้ายขวาเนี่ยเป็น ห้าสิบแปด นะครับผมซึ่งผมแต่งมาแล้วก็จะประมาณนี้แล้วก็มีหนึ่งสิ่งที่สำคัญและควรจะปลดให้ได้เลยนั่นก็คือ magazine สี่สิบห้า นัดครับเป็น magazine ใหม่ล่าสุดปกติแม็กมันจะมีสี่สิบเอ่อสามสิบ นัดกับ หกสิบ นัดเลยแต่ว่านี่แม็ก สี่สิบห้า นัดนะครับซึ่งการโหลดของแม็ก สี่สิบห้า นัดมีข้อดีก็คือมันจะ reload แบบ สามสิบ นัดเลยก็คือแบบ reload ไวนั่นเองนะครับเพราะว่าใส่ในส่วนของตัวนี่ตัวนี้ได้ด้วยนะครับตัวแบบ reload ไวนะครับซึ่งวิธีการปลดนะครับบอกไว้ก่อนไปปลดที่ในส่วนของตัว Armory นะครับก็ปลดตรงนี้เลยนี่เป็นแม็ก สี่สิบห้า จะเป็นในส่วนของแม็กตัวนี้ ห้าจุดแปด New Type สี่สิบห้า ราวซึ่งการปลดเนี่ยเท่าที่ผมจำได้รู้สึกว่าจะให้กดมันจะมี Active แบบนี้นะเออถ้าอันไหนจะทำเนี่ยก็ปลดไปมันก็จะให้เล่นแบบ เอ่อโหมดโหมด Warfare สาม สามรอบแล้วก็จะปลดเล่นประมาณหก หกรอบมั้งประมาณนั้นผมจำ quest ไม่ค่อยได้แล้วแต่ว่าต้องมาปลดในนี้เท่านั้นนะครับการปลดในส่วนของ magazine นี้นะครับผมซึ่งพอปลดมาแล้วนะครับผมก็แต่งมาประมาณนี้ก็เรียกได้ว่า ปืนจะดีดขึ้นขึ้นข้างบนมากกว่าผมจะลองยิงแบบคุมให้ดูนะฮะ อ่าจะสังเกตว่าแต่งมารอบนี้ทำให้ปืนเนี่ยยิงไกลได้มากขึ้นเพราะว่าถ้าใครที่เล่นเนี่ยบอกเลยว่า CI สิบเก้า ในตอนนี้ปืนมันยิงไกลได้ยากมากแต่ว่าผมแต่งมาแล้วเท่าที่ผมลองละลองมาโอ้โหเยอะอะผมว่า loadout เนี้ยน่าเป็น loadout ที่ยิงได้ไกลในระดับหนึ่งที่สุดละนะครับคือเน้นการ control ลงข้างล่างเป็นหลักเพราะว่าปืนจะส่ายซ้ายส่ายขวาน้อยกว่าปกตินะครับอ่ะเดี๋ยวไปลองดูในเกมดีกว่าเนาะโอเคไปยิง bot มันไม่เห็นได้แล้วเอ้ยยิงหุ่นไม่เห็นหรอกไปยิงคนดีกว่า มาครับผมเข้าเกมมาแล้วฮะโอเค
Protect your sectors and hold your ground.
นะครับก็เล่น เล่นใหม่เลยปรับใหม่หมด เลยฮะเพราะว่าปืนในนี่
They're going to come hard and fast.
นะเล็งช้าขึ้นเยอะนะครับอืม แต่ถามว่ายิงได้ไหม นี่ฮะได้เหมือนเดิมได้เหมือนเดิม reload ไปครับผม
Attention all units. G P I has destroyed the Skynet satellite and the
นี่ฮะ แต่มายิงไกลได้อยู่ ยิงมาเพื่อน
calling.
reload
Repair the radar and detonate the wreckage in the air to avoid causing greater damage on the ground.
ไป ขวามีโอ้โหหลาย ตัวหลายตัวหลายตัวหลายตัวใจเย็นใจเย็น reload โอเค เอาเอาอยู่ดีก็วิ่งหลบอยู่ดีก็วิ่งหลบ โอเคแต่แม็กสี่สิบห้าครับ reload จะค่อนข้างไว ในระดับหนึ่งนะฮะนี่ฮะไง เนี่ยมี magazine นี้บอกเลยว่าปืนดีขึ้นเยอะแต่ต้องบอกไว้ก่อนว่าใน patch เนี้ยหลายๆจุดเกิดมันมีแบบ เรียกว่าไงหลายๆ map มันมีหลายจุดเกิดเพิ่มขึ้นนะครับก็ ทำให้การบุกมีมันหลากหลายมากขึ้นนะเนี่ยอย่างปกติตรงเนี้ยมันก็ไม่มีจุดเกิดตรงนี้นะ เออแล้วก็ไม่มีจุดไม่มีจุดขึ้นอย่างนี้ด้วยนะฮะตอนนี้มันมีละ
Be advised, Enemy troops are attacking objective Alpha.
มาเลยเพื่อน โอ้เพื่อนใจเย็น โอ้ยิงอะไรเนี่ยโอ้ซ้ายยิงมาโอเค reload เออ แต่ว่าปืนเนี้ยเท่าที่ผมเล่นมานะครับ จะแต่งแบบนี้ไม่ได้เลย จะแต่งแบบ โอ้เพื่อนนัดเดียวเออ
Advise.
จะยิงแบบ hip fire ไม่ได้นะครับหรือว่าแบบ
Enemy troops are attacking objective Alpha.
ไม่เล็งไม่ได้ไม่ขึ้น scope ไม่ได้นะครับเท่าที่ผมลองมามันจะยิงไม่โดนเลยนะฮะลองมาแล้วบอกยากมากถ้าไม่ถ้าไม่ขึ้น scope นะ ซ้ายยิงมาจะตายเย้ยฮิวก่อนเข้าทันไหมทันอยู่ มามามา ultimate มา โอเค ขวาหรือเปล่า ขวาน่าจะมีงั้นเราทางตึงไว้ก่อน แล้วจะยิงจะยิงโทษที
Advise. Enemy troops are attacking objective Alpha.
ยิงไปเพื่อน โอ้ลงก่อนโอเค มาฮะ movement แบบนี้ ครับ reload เห็นไหม reload ไวนะครับนี่คือข้อดีเลย โอเคเพื่อนใจเย็น อยู่ไหน <laughs> ปาควันก่อน ฝั่งนู้นมีคนปะ ไปเล่นฝั่งนู้นมาดีกว่าฝั่งนี้เปิดละโอเค ทันศัตรู ไม่ดันมานะ โอเค ยิงไปครับปิ้วปิ้วปิ้ว ยิงไปครับอืมไม่ตายด้วย ไม่ได้ไม่ตายยิงไม่โดนโอเค ข้างหน้ามี โอ้ มุมนี้ไม่ดีเท่าไหร่เออไม่รอดที่กำบังเขาเยอะจัดอะผมไม่รู้จะเล่นยังไงดี <laughs> โอเค ด้านขวาน่าจะเอาเพื่อนเราโดนยิงไปแล้ว
The enemy has eighty percent of their forces left and is still strong.
ตายครับ
But we must hold this sector.
โว้เพื่อน ใจเย็น เยอะอย่าตู ลงก่อนอือหืออือหือ ใจเย็นครับพี่ โอ้โอ้ใจเย็นเพื่อน โอ้โห <laughs> มันยิงหลาย ทางมาก
Enemy troops are attacking.
แต่ถ้าถามว่าปืนมันเทพเหมือนเดิมไหมสำหรับผมผมคิดว่ามันไม่เทพเหมือนเดิมละ เออ โอเคยิงไปก่อน โดนควันโดนควัน
The enemy is attacking objective Alpha.
ลงรถมาจอดแล้วโอ้ my god โอเค เปิดอันติมา ขึ้นไปข้างบนดีไหม เห็นหัวแต่ทำอะไรไม่ได้เพราะมันน่าจะเกิดซ้ายแล้ว เดี๋ยวขึ้นมาเคลียร์บนแล้วกัน ไอตัวเมื่อกี้ที่ยิงผมอยู่ไหนเพื่อน อยู่นี่ใช่ไหม ตาย ว่าไงพี่ชาย แม็กสี่สิบห้าบอกเลยว่าคล่องตัวจะจัด คล่องตัวจะจัดบอกเลยคล่องตัวจะจัด โอเค reload มุมนี้ได้อยู่ ตาย ระยะไกลก็ก็พอยิงได้อยู่เรียบร้อยไง นี่ฮะคล่องตัวคล่องตัวกว่าฮะ <laughs> โอเค โอเคโยนควันไว้ก่อน เย้ย ใจเย็นเพื่อนนั่นแหละปิ้วปิ้วปิ้วไป โอเคมีอีกปะ reload ผมต้องโยนควันไว้ก่อน กันไว้ดีกว่าแก้เดี๋ยวจะออกมายิงไม่ทัน โอเค reload โอ้ย <laughs> เสียจังหวะเลย ไปครับฝั่งนู้นที่เขาจะบุกเข้าไหมฮะวันนี้ <laughs> เราก็เอาสุดอยู่เหมือนกัน สิบเก้าคิวครับใช้ได้ครับใช้ได้ใช้ได้ไป ปิ้วปิ้ว โอเค แต่เย้แต่นี้บอทน้อยนะฮะผมบอกเลย ถ้ามีบอทให้เย้ยรถ ถ้ารถอยู่ตรงนู้นเล่นลำบากฮะ อ้อมครับ อ้อมมา มันมีคน ตายฮะโอ้ สองตัวสามตัวเลย แต่ว่ามันก็เป็นปืนเทพที่ไม่เทพเหมือนเดิมอะนะ
The enemy has taken objective Alpha.
<laughs> คือการ nerf ครั้งนี้สำหรับผมอะมันคือการ nerf ที่ทำให้แบบ ต้องเล่นหลายกระบอกมากขึ้นอะไม่เออะไรก็เล่นแต่เล่นแต่ CI อะเข้าใจพี่ปะ โอเค ผมมีเพื่อนปิ้วปิ้วปิ้ว สวย reload โดนเหรอ โอเค ตายครับมีอีกปะดูความไปก่อน reload
Be advised, enemy troops are attacking objective Alpha.
โอเค มีรถอยู่ฝั่งนู้นแล้วเรายิงคนไปก่อน อืมทั้งคนทั้ง รถ
Artillery barrage ready.
โอเค ฝั่งนู้นดันมามีรถหนึ่งคัน เพื่อเราโดนโอ้โหมุมมุมมันยิงมุมมันยิงดี ผมเสียวซ้ายมากเลย ผมเสียวซ้ายมากเลยโอเค โอ้มีรถแต่ผมทำอะไรไม่ได้ reload อืม อ่ะแล้วผมไปกด บี ทำไม เออ ตายไปดินะ ดีขึ้นเยอะ ปิ้วปิ้วปิ้วไป โอเคสวยเพื่อน
They've lost more than half of their troops.
มันเกิดแล้วมันมาแล้วเจเพื่อน
Maintain defensive lines.
พี่โลพี่โลโอเค
Strategic beacon ready to deploy.
reload เยอะเฮ้ย โอเคสวยเย้ย หลบไม่พ้น แล้วพวกเราชุบ สวยมากเพื่อน <laughs> มาตายข้างใน แล้วเพื่อนเราชุบอีกรอบ สวย
The radar is fifty percent repaired. Don't let up.
โอเคยิงไปก่อนปิ้วปิ้วปิ้ว เหมือนฝั่งนี้จะมีหรือเปล่า มีหรือเปล่าครับ แต่ข้างนอกก็ยิงอยู่ ข้างนอกข้างใน โอเคขึ้นบนดีกว่าเหมือนเดิม <laughs> ขึ้นบนเหมือนเดิม ไปครับโอ้มีคนโอ้มีคนเพื่อนเรายิงได้หรือเปล่า โยนความไปก่อนหนึ่งที reload ไปครับ เราดันสุดเราดันสุดอยู่ ระยะนี้คุณหมอจะว่ากับผมเหรอคุณหมอ ผมเสียวแค่ตรงนี้แหละ <laughs> โอเคโยนความไปก่อนหนึ่งที เฮ้ยมันยึดแล้วมันยึดแล้วมันยึดแล้ว ไม่ได้หรอกเพื่อน ไม่ได้หรอกเพื่อนเฮ้ยทำไมตัววับวับวะ reload อืม ตาย โอ๊ตข้างหลังมาเรากำลังเสียจุด ปิ้วปิ้วปิ้ว อืมตายไป เรายึดคืนไม่ได้แล้วเออโดนไหม ได้แล้วมันเดาไปแล้ว
Enemy has seized control of Sector Alpha.
ยิงไปครับยิงไปครับ reload ขอหน่อยแล้วกันก่อนกลับฮะ ก่อนกลับครับผมอืมกดหัวไป <laughs> ก่อนกลับครับก่อนกลับเอากลับไปด้วยฮะไปครับผม point ต่อไป
Sector at all costs.
ยิงได้อยู่ยิงได้อยู่โอเคตอดไปก่อนตอดไปก่อนผมเล่นมุมนี้ดีกว่าผมชอบมุมนี้มากกว่า มุมนี้ดีกว่า ปิ้วปิ้วปิ้วไปฮะโดนหรือเปล่าไม่รู้ โดนอยู่
The enemy is attacking objective Bravo
โอ้มาขับมาขับเข้ามามาขับเข้ามาเอ็ดบูทก่อนหนึ่งที ยิงคนครับ โอเค reload ยัดแม็กใหม่ ไม่เห็นใครเลยไม่เห็นใครเลยแต่ผมยิงมาก่อน โอเคเอาได้ได้ด้วยไงล่ะ <laughs> ปิ้วปิ้วปิ้ว โอเค โดนอยู่อะ โดนอยู่ซ้ายเรามี ข้างๆเลยเมื่อกี้
The enemy has taken objective Bravo one.
โอเค ยิงไปครับนั่นแหละสวย มีป่ะ น่าอยู่ฝั่งนู้นถอยก่อน ไม่รีบครับเฮ้ย เนี่ยวางพวกไอ้นี่ได้นะครับ วางได้วางนะครับ มันทำให้ศัตรูเข้ายากขึ้นเยอะผมบอกเลย โอ๊ต แต่พอดี ผมมองอยู่ผมมองผมมองผมมองคนอยู่อุ้ย โดนยิงทะลุเลย แต่เพื่อนเราชุบครับสวยครับ ไปฮะ
The enemy has taken objective Bravo two.
ยิงไปครับ ว่าไงพี่ชายตายไป ศูนย์อ้าวศูนย์หมดศูนย์หมดแบบเหลือศูนย์เลยไม่ทันได้ดูกระสุนแล้วยิงอย่างเดียวเดี๋ยวเก็บศูนย์ก่อน ครับอืมเก็บศูนย์ reload อืม ปิ้วปิ้วปิ้ว
Enemy has cleared objective
มันไปเอา บีละมันเอา บีสองละ ไปแบบดูเดือด ไปแบบดูเดือด สี่สิบเอ็ดคิวแล้วครับถือว่าใช้ได้ โอ้ ฝั่งนู้นยิงมา โอเค ตอด
Enemy has taken objective Bravo one.
มันต้องค่อยๆตอดไป ตายไปเยอะระเบิด
The enemy has taken objective Bravo two.
เพียบเลย โอ้ไม่ไหวแล้วเยอะมาก เออไม่ตายตายไป มีเหรอ โอ้โหไม่มีแล้วไม่มีอะไรเหลือแล้วผมอะ
The enemy
ตูเยอะมาก
objective Bravo one.
โอ้โห ยืนโอเค ปิ้วปิ้วปิ้ว ต้องวิ่งใส่แล้วข้างบน ตายไปเพื่อน ตายไปตายไป นี่แหละ ซี ไอ แบบปรับใหม่
Enemy forces are
ยิงแบบเดือดๆครับผม อืม
Here's the hour.
มาดิ มามองไม่เห็นฮะ <laughs> มา
Be advised, our forces have secured objective Bravo two.
เนี่ยมันต้องเล่น ประมาณนี้แล้วครับ อืม ต้องแต่งประมาณเนี้ย คือแบบไม่ได้เล็งช้าจนเกินไป ไม่นิ่งจนเกินไปแล้ว ไปเพื่อนดัน ขอคืน ปิ้วปิ้วปิ้วซ้ายมีคน ตายไปสวยครับ มีคนโดนอยู่ข้างในเพียบเลย
Be advised,
โอ้โห เข้ายังไง
attacking objective Bravo two.
ปักยาก่อน หนึ่งที มีคนหรือเปล่า ไม่รู้เข้าในก่อน reload เออ ก็อยู่ฝั่งนี้ปะ ไม่มี ไม่มี ตีไฟไปก่อน โอเคเคลียร์ ว้ายอันนี้ไม่เคลียร์เท่าไหร่ อันนี้ไม่เคลียร์เท่าไหร่ แต่ได้อยู่มันเอา บี สองละ มา บี สองแล้วก็เอา บี หนึ่งคืนดิ ตายไป อืม ไม่น่าโดดขึ้นไปยิงเลย <laughs> เปิดจุดจัดๆ กลับมาที่ บี สอง ฮะ ยึดจุดคืนก่อนนะฮะ เพื่อเราสร้างอันนี้ไม่หยุดเลย ข้างในมีคน โอเค อัพ โอ้โหโดน โดนกับดักตายโหเพื่อนไม่ชุบนี่โกรธเหมือนกันนะ คนเยอะขนาดนี้ โอเค ยังมีคนอยู่เหรอ โอ้ แปลว่ามันวางจุดเกิดไว้นะเนี่ย เพื่อน ไม่มีใครยิงเขาเลยเหรอ ไม่มีใครยิงเขาเลยเหรอ ปิ้วปิ้วปิ้วโอเค เออ บึ้มบึ้มบึ้ม
Have taken full control of objective
เออ เออ หมดแล้วนะ โอเค หมดแล้วเนาะ โอเคครับ มีรถมาข้างหลัง อ๋อโอเค
The enemy is attacking objective Bravo two.
ไม่ตาย อะไรเพื่อนทำอะไรกัน
Enemy forces are dwindling.
โอเค
Hold the line.
โอ้ข้างหลังยิงมาเย้ยเอาโดนข้างหลังข้างหลังสองหลังเลยเพื่อนเราชุบครับสวยครับ ไปครับ บอกเลยว่าดีจัด
The enemy has taken objective Bravo one.
ถ้าไม่มีแม็กสี่ห้ามาผมว่าปืนนี้น่าจะไม่เทพเลยนะจริงๆ <laughs> น่าจะกากไปเลยแต่ก็ดีนะยังมีสี่ห้ามา เพื่อนปิ้วปิ้วปิ้วนั่นแหละดันไปฮะ ปับปับปับ อือหือโดนสแกนพอดีเมื่อกี้ จรวดเราจะมาทันไหม
Enemy has taken objective
ไม่น่าทันนะดูจากแต้มแล้ว ตัวนอนอยู่ สองตัวเพื่อนตาย reload ทำอะไรกันเพื่อนชุบกันทำไมเราโอ้ยอะไรวะเนี่ยตกใจนึกว่าฮอโอ้ยเกือบตาย เย้โอ้บ้าไปแล้ว มันกำลังมาบีสอง มามาช่วยเพื่อนเรา โอเค ได้ปะน่าจะได้นะผมว่า มีตัวอยู่ข้างในปะมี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  ตายยัง ตรงนี้ ตรงนี้มีอยู่ โอเคนอนรอนอนรอ ตำรวจ สแกน
Artillery barrage ready.
ฝั่งซ้ายเยอะมาก บาลาดลงเลยแล้วกันมา ตรงนี้น่าจะเยอะอยู่โอเค ลงเลยแล้วกันครับ ยิงไปก่อนยิงไปก่อนมาเห็นใครไม่รู้ยิงไปก่อน เพื่อนเราก็ขยันสร้าง โอเคผมเรียกบาลาดลงมาแล้ว แล้วผมวิ่งด้วยไป โอ้โอ้ โอ้โห เออแล้วมีคนดูอ่ะแล้วเพื่อนอย่าบอกนะเพื่อนชุบ <laughs> ชุบได้ด้วยว่ะ แก้แค้นนี่ผมลุกมาแก้แค้น เออโอ้เยอะจัดเลยจะโหลดลงเรื่อยๆครับ บาราดลงเรื่อยๆโดนอะไรบ้างก็ไม่รู้แต่รู้ว่าโดน แต่เรียบร้อยแปดสิบแปด damage
Enemy troops are attacking objective Bravo two.
ไป assist ไปเรื่อยๆ assist ไปเรื่อยๆ ไปเพื่อน จุดยังอยู่ที่เรา โอเค missile ลงเลยโอ้ missile ลงเลยเพื่อนโอเค เนี่ย
Strategic beacon deployed.
คนกลางโล่มา ยิงตัวหลังเพื่อนอืม reload เออ ขอสักตัวนะ <laughs> แล้วก็เรียบร้อยครับน่าจะจบเกมกันแค่นี้ครับผมโอ้โหเรียกได้ว่าแต้มกันแบบ ทำแต้มกันอยู่สองสามคนน่ะดูเดือดจัดๆฮะ แล้วก็เรียบร้อย จบครับผม ก็เป็นอีกหนึ่งปืนที่สำหรับผมคิดว่าสนุกดีนะครับแต่ว่าต้องมีการแต่งกันใหม่เลยซึ่งตอนนี้ผมก็แต่ง loadout มาที่ผมคิดว่าผมคิดว่ามันน่าจะดีที่สุดสำหรับเท่าที่ผมหามาได้แล้วเออนี่คือแต่งมาหลายรอบเหมือนกันนะผมว่าเนี้ยน่าจะเข้ามือผมที่สุดนะครับก็ลองเอาไปเล่นกันได้นะเป็นอีกหนึ่ง loadout ที่สนุกสนานนะครับผมแหมเรียกได้ว่าสกอร์นี่คือแบบ ห่างกันนิดเดียวนะสนุกสนานนะครับวันนี้ก็สำหรับในส่วนของ CI สิบเก้า ครับลองมาแต่งเล่นกันดูนะครับผมผมค่อนข้างจะเจอแล้วว่าเออเล่นยังไงสำหรับปืนกระบอกนี้หลังจากที่เหนื่อยกันมานานครับบอกเลยว่าช่วงแรกแต่ว่าตอนนี้แต่งมาสนุกมากครับผมโอเควันนี้มาที่กันเจอใหม่คลิปหน้าลืมกดไลค์ sub แชร์เป็นกำลังใจ gongza ด้วยผมสำหรับวันนี้ เอาไว้ให้ทุกคน สวัสดีครับ